ว้าว มื้อนี้ช่องไทยรัฐเนาะค่ะ มาสัมภาษณ์บอสกับซ้อเนาะค่ะ ดาราใจเกินร้อย ขอบคุณภาพจากช่างแต่งหน้าหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ปังไม่ไหวจ้ะแม่
แบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้าแบบแบบ แบบแบบ ให้แต่ว่าเสียงแค้นเจ้าเจ้าให้แต่ว่าเสียงพินฮาวฮาวเพราะว่าเด็กน้อยผู้บ่าวผู้สาวผู้แสเท่าแก่แม่ไม้ก็ต้องยับมาโยกย้ายมันเป็นวิธีสไตล์ของคนที่มีหัวใจมักมวนอยู่ในสายเลือดอีหลี อีสานบ้านเฮางานหยังกะจ้างหมอลำงานบุญผาป่าสงกรานต์ปีใหม่งานบวชงานบุญบั้งไฟกะจ้างหมอลำให้แต่ว่าตกคำก็เห็นไฟส่องฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะมัน บ้านใดส่องไฟแวบแวบบ้านใดส่องไฟแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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  ได้เวลารวมพลขาประจำมาเต้นอาหารผู้ใดบ่มาเช็คอินยานเจ้าทินบ่มาเที่ยวงานได้แค่เบิ่งรูปความมันแจ้งสถานอยู่ใน เฟซหมู่ดูเอาให้บ้านใดเนาะมีงานแสงไฟเตือนเนอแม่นสถานอยู่บ้านจะมาเป็นสุขลุกขึ้นมาหามองแสงไฟส่องเนอแม่นขึ้นฟ้าขึ้นฟ้าแล้วขึ้นฟ้าขึ้นฟ้าสิพาแอวหาแนวมวนแนวมวนแนวมวนสวนกันไปเที่ยวงานสวนกันไปเต้นอยู่หน้าหาน อีสานบ้านเฮางานหยังกะจ้างหมอลำงานบุญผาป่าสงกรานต์ปีใหม่งานบวชงานบุญบั้งไฟกะจ้างหมอลำให้แต่ว่าตกคำก็เห็นไฟส่องฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะมัน บ้านใดส่องไฟแวบแวบบ้านใดส่องไฟแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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  ได้เวลารวมพลขาประจำมาเต้นอาหารผู้ใดบ่มาเช็คอินยานเจ้าถิ่นบ่มาเที่ยวงานได้แค่เบิ่งรูปความมันแจ้งสถานอยู่ใน เฟซหมู่
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ